โย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับพัน Little P Rider Channel วันนี้พันจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่พันได้ไปสนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมิหรือว่าสนามร่มเกล้านะคะ ก็จากคลิปช่วงต้นที่เพื่อนๆได้เห็นไปเนี่ย ก็จะเห็นแล้วแหละว่าเขาเนี่ยได้เช็ดพื้นเรียบร้อยแล้วอาจจะยังไม่ได้เป็นถึงขั้น advance แต่ก็อยู่ในเขาเรียกว่าเข้าข่ายนะคะเข้าข่ายว่าถ้าได้แล้วแหละ เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ไปฝึกทักษะไปขับกันที่สนามกันเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันได้ทั้งทักษะที่ถูกต้องแล้วก็ยังได้ความมันที่แตกต่างกับ street บนท้องถนนนะคะ ตอนนี้พันเองก็ติดใจสาย track เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาบอกไทม์ไลน์ว่าพันน่ะได้ไปสนามกี่ครั้ง แล้วมันมาถึงจุดที่พันน่ะสามารถที่จะเข่าเช็ดพื้นได้ยังไง แต่ตรงนี้บอกก่อนเบื้องต้นว่าไม่ได้อวยตัวเองหรือไม่ได้อวดใดๆทั้งสิ้น แต่เรามีประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่เราขับอยู่บนถนนใช้จริง ๆ ใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ มาถึง 2 ปีที่พันได้ขับบิ๊กไบค์ก็พอมาฝึกทักษะเพิ่มเติม เพิ่ม การมองเพิ่มท่าทางเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เขาเรียกว่าง่ายขึ้น ครั้งแรกนะคะ 3 กุมภาพันธ์ ครั้งนี้ไปสนามคือใช้รถตัวเองก็คือเอานินจาคันนี้ลงสนามแต่ครั้งนั้นคือขับแบบ soft ๆลองไปรู้ลาย รู้จักสนามรู้จักถนนมากขึ้นนะความรู้จักกับพี่ๆในสนามนะต้องขอบคุณอาจารย์ต่างที่ใจดีนะคะให้พันยืมรถนะคะยืมรถอาจารย์มาขับนินจา 400 เหมือนกัน แต่เป็นตัวสีเทา รถของอาจารย์ดีมากค่ะทุกคนเพราะว่าอาจารย์ใส่ยาง IRC ค่ะ IRC เป็นยางสนามนะคะ มันก็คือจะเกาะถนนร้อนไวนะคะแต่ว่า ตัวนี้ก็คือข้อเสียคือดอกยางมันจะหมดเร็ว ก็ได้ลองปุ๊บติดใจโดนป้ายยาเรียบร้อย เปลี่ยนยางเป็น IRC ครั้งที่ 2 ที่ไปคือวันที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะ ครั้งนี้คือไปสนามโดยที่ไม่มีรถเป็นของตัวเอง ก็คือรถเราซ่อมอยู่เนาะอยู่ศูนย์ ก็มีการเช่ารถที่สนาม เพราะว่าสนามมีรถให้เช่าแน่นอนนะคะ ก็จะมี MSX KSR หรือว่า CBR 300 อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวพันเช่าตัว KSR 110 cc นะคะคาวาซากิเหมือนกันตัวนี้ อาจารย์ศักดิ์ก็มาช่วยติวช่วยแนะแบบ ต้องยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เข่าเช็ดพื้น ครั้งแรกที่เขาเช็ดพื้นคือเช็ดพื้นกับ KSR นะคะ ครั้งที่ 3 ที่ไปสนามก็คือ 28 กุมภาพันธ์ ครั้งนั้นคือเป็นกิจกรรม Safety Riding Day ที่จัดให้กับชาว 400 Club Thailand นะคะ ก็วันนั้นก็เป็นการร่วมกิจกรรมพี่ๆน้องๆ เป็นการฝึกทักษะ safety นะคะ basic พื้นฐาน ครั้งล่าสุดที่ได้ไปสนามคือเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ครั้งนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเพราะเซียนมากๆนะคะ อยากเหลาเข่านะคะ ก็ ครั้งนี้ก็นินจาลงเช่นเดิมนะคะเอาคันนี้ลง ครั้งนี้เอาลงแล้วพันไม่ได้ลงคอร์สเรียนกับอาจารย์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือพันได้รับคำแนะนำแล้วก็เทคนิค trick ต่างๆ ทั้งจากอาจารย์และพี่ๆ คือเหมือนกับคือช่วยแนะนะคะช่วยแนะช่วยบอกว่าเออควรจะปรับปรุงแก้ไขตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ท้ายที่สุดเลยก็นั่นแหละค่ะ เขาเช็ดพื้นเป็นที่เรียบร้อย คือมันมากทุกคนไม่รู้จะอธิบายยังไงมันต้องลองเว้ยความรู้สึกนี้นะ ถึงจะ อาจจะยังไม่ได้แบบเป๊ะ advance เนี่ยตอนนี้คือ ติดใจนะคะ พยายามแนะพยายามบอกจนเนี่ยแหละ เป็นผลแต่ละรอบเหมือนรอบแรกพันลงไปผิดลาย พี่ๆอาจารย์ก็จะแนะแนะแหละโอเค ต้องปรับอย่างนี้นะ รอบ 2 คือทุกรอบที่พันลงไปในสนามพันจะปรับปรุงตัวตลอดนะคะ เราจะต้องเอาฟังรับฟังคำแนะนำนั้นมาแล้วมาปรับ adapt ใช้ เวลาเราขับจริง ๆ มันจะได้แบบ มันจะเข้าใจง่ายขึ้น ทฤษฎีเวลาพี่หรืออาจารย์พูดมาไม่เข้าใจนะ แต่มันจะเข้าใจที่อ๋อปฏิบัติ พอเข้าโค้งอ๋อลดเกียร์2ให้มันปล่อยไหลนะ อะไรนะ มันก็จะแบบว่า เอ้ย มันได้ว่ะ เออว่ะ มันง่ายมันเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปฝืนให้เข่าเช็ด มันจะเช็ดไปตามธรรมชาตินะ โดยรวมทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วอยากเชิญชวนจริง ๆนะคะ ทุกคนใครว่างไม่ได้ไปออกทริปหรืออะไรใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆเลยอยู่ที่ร่มเกล้าแถวสุวรรณภูมิ ค่าเช่าสนาม 500 บาทนะคะ ได้ทั้งวันจะวิ่งกี่รอบกี่เที่ยวได้หมดเลยค่ะ แนะนำให้ไปฝึกทักษะให้ไปเรียนรู้ทักษะของ Racing ทุกคนจะติดใจนะคะ ได้ Racing แล้วยังได้ Safety คุ้มอะจริงๆ ได้เพื่อนด้วยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วนิตยสาร Motocross Moto Big Bike อะค่ะเขามา ถ่ายพันนะคะ มาสัมภาษณ์พันคือพูดง่ายๆเลย เขาจะตีพิมพ์เรื่องราวของพันลงในหนังสือนิตยสารนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พันได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะคะ ส่วนวันนี้พันขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ